สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Baby three อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด Baby three รุ่นมีซิปนะครับ อ่ะ รุ่นนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบมีหนึ่ง secret ตัวธรรมดา แปด นะครับ นี่ มีหมาแกะหมูช้าง เอาหมา เอามีหมาสองแบบ หมาจิ้งจอกกับหมาไซ หมีมีสองแบบ มีหมีแพนด้ากับหมีโคอาล่า และ อ่า อะไรเนี่ย กระต่าย <laughs> ตัว secret เป็นสีเขียวนะ น่าจะเป็นไดโนเสาร์ใส่มงกุฎ เอาละพูดแล้วก็เปิดเลยว่าเราจะได้ตัวอะไร แต่จริงๆอยากได้ช้างนะ เพราะว่าเป็นสีฟ้า ถ้าเรามาใช้งานจริงมันน่าจะเหมาะกับเราที่สุดแหละ ตัวช้างเนี่ย มีหูมีตาหางยาว เปิดเลย ชึบชึบชึบอ่ะ อันนี้เป็นถุง หน้าเดียวกับกล่องเลยนะ เราจะมาดูข้างในกันว่าตัวอะไร อ้าว ฉีกบิด ฉีกบิด ช้าง โอ้โห เปิดไวมาก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เปิดเสร็จแล้ว เป็นช้างตา ตาสามร้อยหกสิบองศา นี่ไง ซิป ลองเปิดดู อันนี้เราสั่งมาจากในแอปสีส้ม ใส่ของได้ไหม ลองดูก่อน เราจะลองใส่ยาดมเข้าไป <laughs> ใหญ่อยู่นะ ยาดม ปิดได้ไหมเนี่ย โห โอ้ ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้นะ ใส่เหรียญได้แล้วกัน ใส่เหรียญใส่ตังค์ มันแน่นอะไรไม่รู้ แน่นหน้ามั้ง อ่ะ มีซิป มีหาง ยังคงคอนเซปต์เดิม มีงวง หน้าช้างน่ารัก หน้าน้องก็น่ารัก มีที่ห้อย อ๋อ ที่ห้อยเป็นแบบว่าใหญ่ขึ้นนะ เพราะว่าอัน อันที่เป็นก่อนหน้านี้เป็นอันเล็กๆ อันนี้ที่ห้อยใหญ่ มีสองฝั่งก็คือห้อยสองข้าง ใส่สายแล้วก็สะพาย ข้างล่างมีไหม ข้างล่างไม่มีที่ถ่วงน้ำหนักนะ อ่ะเดี๋ยวดูตัวเก่าก่อน มีตัวเก่ามีช้างไหม ดูก่อนนี้ อ่า ตัวเก่ามีช้างนี่อ่ะ เทียบขนาดเลย เท่ากันนะ ขนาดเท่ากัน ข้างหลัง ข้างหลัง มีหางเหมือนกัน ป้าย ป้ายมีเหมือนกัน นี่ไง ที่ต่างก็คือตรงหู อันเก่าจะอันอันนี้เดียว นี้เดียว ส่วนอันรุ่นซิปจะเป็นใหญ่หน่อยสำหรับแขวนใช้งาน สวยนะโอ้โหซิป ใหญ่มาก ใหญ่มาก หน้าถอดได้ไหมหักไหมเนี่ย หักไหม หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว นี่ หนาอยู่นะแกนอะ แกนหน้าหนาน่าจะหักยากอยู่นี่ ถอดได้เหมือนเดิม เวลาใส่ก็ใส่ข้างหนึ่ง จับให้ตรงจับขอบ เอาใหม่ใหม่ใหม่ เวลาใส่ก็ใส่ให้ตรง ดันเข้าไปหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งมา จับ จับขอบมันจะมีขอบอยู่ จับขอบแล้วก็ดันอันนี้เข้าไป เรียบร้อย จบนะครับอ่ะ รุ่นธรรมดากับรุ่นมีซิปนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกด Like กด Share กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ